และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะขบวนการกะเหรี่ยงเพื่อฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมและจิตวิญญาณนะคะก็ได้ยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะอยากให้รัฐธรรมนูญใหม่นั้นมีข้อบังคับเรื่องสิทธิชุมชนชาติพันธุ์นะคะชนเผ่าพื้นเมืองและฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ ตัวแทนสมาชิกขบวนการกะเหรี่ยงเพื่อฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมและจิตวิญญาณเข้ายื่นหนังสือถึงนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านสังคมชุมชนเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.หลังได้รับผลกระทบจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมปี 2553 เกี่ยวกับนโยบายและหลักปฏิบัติในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินการจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งผลักดันและแก้ปัญหาสั่งยุติการดำเนินการใดๆที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงรวมทั้งทบทวนแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนรวมทั้งขอให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบัญญัติเรื่องสิทธิชุมชนชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองในรัฐธรรมนูญและให้ปรับปรุงกฎหมายที่ส่งผลเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงและชนชาติพันธุ์ด้วยค่ะเพื่อให้สังคมสามารถดำรงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ